โอ้ย ทุกคน โอ้ยทำไมวะ ถ้าผลไม้เก่าๆมันอยู่ก็ดีอยู่แล้วเพิ่มมาทีแล้วเยอะอะไรอ่ะ โอ้ย คิดถึงผลไม้เก่าแล้วยังจะมาคิดถึงแซมอีกอะไอ้ทอมมึงมาแทนทำไมวะไอ้ทอมเฮ้ยจะไปต่อยหน้าไอ้ทอมเลยดิ จะซื้อ ซื้อได้ ไอ้ทอมมึงมาแทนที่ไอ้แซมไปแล้วผลไม้อื่นๆมันก็หายไปหมดเนี่ยไอ้ทอม เนี่ยแต่แครอทถึง watermelon ยังอยู่ที่เหลือไม่หายไปหมดเลยเหลือแค่ sugar apple watermelon ผลไม้เก่าอะ tomato บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แครอทแค่นี้เองมึงเอาหายไปหมดไอ้เหี้ย เพิ่มทีละหนึ่งอันก็ได้แซมเขาหายไปแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นอัปเดตใหม่นะครับ นี่อันนี้อัพไม่ได้เอาไว้ทำอะไรเลย โอเค ไอ้ทอมนี่ ทอมเก็บมาแทนที่ไอ้แซมทำไมอย่าไปคิดเรื่องนั้นเลยนะครับนี่นะครับทุกคน นี่ต้นแคคตัสที่เพิ่งปลูกใหม่ไปแล้วก็ต้น sugar apple เพิ่มมาอีก2ต้นนะครับ อันนี้คือต้นไททานิกก็คือต้นสับปะรดนะครับนี่ต้นนึงอยู่ในนี้ต้น sugar apple อ่ะ แล้วนี่ bamboo เต็มเลยแล้วนี่นะครับต้น banana นะครับ อันนี้ต้น beefsteak ต้นใหม่เลยนะครับเพิ่งปลูกใหม่เลยนะครับ apple lily ก็เพิ่งปลูกใหม่อันนี้คือต้นพีชนะครับติดสถานะใหม่ไปด้วยนะครับ เอ๊ะ พีชติดสถานะอะไร โอ้ จริงๆผมมันมีต้นเห็ดปลูกเพิ่มมาด้วยนะครับ นี่ต้นกีวีนะครับต้นใหม่นะครับ นี่อันนี้คือพวกหินช็อคผมลืมเก็บเลย แต่ไปตีไม่ยังอยู่เหมือนเดิม5 ล้านบวก10 5 ล้าน โอเคครับผมจะให้เห็นเงินผมก่อนนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าเงินผมเป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ คือทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม เฮ้ยใช่ทุกคนเขาเห็นแล้วนะครับทุกคน เขาเห็นแล้วว่าเงินผมมีเท่าไหร่ อันนี้คือผมไม่ได้อวดนะ เชิญมันม่วง อันนี้เมื่อก่อนเก็บนะ โอเค บานาน่าไปปลูก หลังสวนเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้โห บานาน่าบานาโนบานาน่า ขอดีๆ ตัวอะไร อ๋อ เป็ด เป็ดเป็ดเป็ด เป็ดเป็ดเป็ด ทุกคนอายุ26กินเป็ดกันหมด เอาตัวเลยเก็บดี อ่ะเอานี่เก็บก็แล้วกันแล้วก็เอานี่ลงไป จะดูนะครับทักษะ วิว เฮ้ย วางไปเลย วางไปเลยเก็บยาแอนแอนไปเลย อันนี้ดีมาก ดีเอาจริงๆดีมาก เมื่อกี้ที่เห็น sugar apple ตรงไหน สิบละ ตามระดับใครเป็นคนแรก โอ้โหโหโห ดูผมสิครับ เห็นชื่อแรคคูนไหม 1.6B ครับทุกคน 6B อ่ะ 1,600 ล้านนะครับ ผมมี1,600 ล้านบาท ฮะ ผมก็รักอยู่แล้ว โอเคครับ ป๊อปแคทคือใคร โกลเด้นล็อกขอบคุณมากครับ ใครอะ ทั้งดอกหน้า ทางหน้าไม่ต้องให้ อีมันจะปัญญาไปช่วยอยู่ <laughs> อ่ะ ผมจะปลูก ผมจะปลูก <laughs> ผมจะเลี้ยงโกลเด้นล็อกเอาไว้ไปขายนะครับ โอเค เก็บไปตัวใหม่มาก่อน pick up เก็บมา ค่อยใช้ เก็บ golden rock ก่อน เก็บผมจะให้อาหารทุกตัวก่อน มีสแต็กฟีดครับ ฟีด โห อาหารหลอดอาหารโคตรเต็ม ไม่ได้ดูกี่ช็อตเลยไป ให้ตัวนี้ก็แล้วกัน โหหลอดอาหารเต็มเลยแป๊บเดียวเอง อันนี้21ต้องให้เลยเป็นน้องคนอื่นเลยเนี่ยไอ้เนี่ย เอาฟื้นติดโลโก้แล้ว ฟีดไป ฟีดไปดิ ทำไมไม่ฟีดอ่ะ โอเค โห ติดช็อกซะด้วย เอา สิ หายไปเฮ้ยไอคิดเน็ต ไอคิดเน็ต คิดเน็ตในโฟกัส ซื้อเจ้ากีวีมาก่อนแล้วค่อยไป เจอ เกียครับได้แล้วนะครับ 19 ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไอ้นี่ออกไปทีเลย นี่จะมา123นี่ไงแล้วก็ได้ตัวเองอะ เวียวเฟียวเฟียว เฟียวเฟียวเฟียว เฮ้ย โอ้ตกใจหมด เอาเล็ด อ๋อใส่เข็มเอง อายุ26ยังอยู่ 27 28 29 30โอ้อีกนิดเดียวเองก็30ขวบไปละ คุณแมงโก้อีกเม็ด ฐานะเม็ด ทำไมมันมีแต่คนได้มันแมงโก้วะผมอะไม่ค่อยได้ผมอะไม่เคยได้มันแมงโก้เลย แต่มันแมงโก้มันก็ไม่มีแล้วอะมันจะเป็นไอ้นี่ลูน่าโกอะ ลูน่ากบ เฮ้ยอย่านี้ได้ไหม จะเอานี้เด็กเด็ก ไป เพนห้าปับกินซีเพน อัพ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 ไปที่ซีสองมันมีต้นผักชีแก ไอ้นี่มันมาแทนที่พับคินและแก จะพับคินปั๊บกุดอะไรนักหนาแก เร็วเป็นปวดซีดอ๋ออันนี้คือต้นพริกหยวกพริกหยวกแน่นอนแล้วเปอร์เซ็นต์ คอมต่อยหน้ามึงมาแทนที่ไอแซมหาผัวมึงเหรอ คิดถึงแซมเตะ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 แม่ง บานาน่านี่หามใคร เชีย เย้าเฟล เย้าเฟล Mango ช็อกซิลเดี๋ยว ต่อไป ต่อไปต่อไป ต่อไป เฮโรตาโล บอม บี ที่สี บีซีซีซาเมโร อี ปาโตบุโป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 ทาโม ทิกทักบาราบูบูบูมบอมบี ดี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  นี่ครับวันอัปเดตสวนผมไม่มีพี่